ค่ะ และไปอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือการเป็น Medical Hub นั่นเองค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้ตั้งเป้ายกระดับการแพทย์แผนไทยระดับพื้นที่นะคะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพ มุ่งสู่การเป็น Medical Hub ค่ะ เพื่อจะช่วยดึงเม็ดเงินเข้าประเทศได้นับแสนล้านบาทเลยนะคะ โดยนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ท่านก็เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า อปท. ค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงาน กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็มีนโยบายในการพัฒนาแพทย์ปฐมภูมิเช่นเดียวกันค่ะ โดยจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของประชาชน จากองค์กรภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะคะ เพื่อให้บริการสุขภาพที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด และขณะนี้นะคะ เรื่องที่ตนเองคิดว่าน่าสนใจ นั่นก็คือการพัฒนากรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกให้เติบโตค่ะ โดยการนำองค์ความรู้ศาสตร์การแพทย์ไทยนะคะ ที่มีมาแต่โบราณ ทั้งการใช้สมุนไพรนะคะ ช่วยรักษาโรค ซึ่งหลายวิธีเป็นที่ยอมรับจากนานาชาติ เช่นการนวดแผนไทย และก็การใช้ยาสมุนไพร หากพัฒนาให้นำมาใช้กว้างขวางมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นทางเลือกในการดูแลรักษาสุขภาพป้องกันโรค แล้วก็ยังสามารถต่อยอดสู่การยกระดับเศรษฐกิจสุขภาพที่เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ ที่สำคัญของประเทศของเรานะคะ จึงตั้งเป้าผลักดันภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกระดับอุตสาหกรรมการแพทย์มูลค่าสูง แพทย์แผนไทยค่ะ สมุนไพรและผลิตภัณฑ์สุขภาพจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะนะคะ เพื่อการขับเคลื่อนภารกิจนี้ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมค่ะ โดยสร้างไทยเป็น Medical Hub นะคะ ในการดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งน่าจะสร้างมูลค่าได้ถึง 100,000 ล้านบาทนะคะ โดยขณะนี้ก็มีการเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาศักยภาพด้านการแพทย์แผนไทย ให้กับบุคลากรกองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัด และสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี หรือว่า สอน นะคะ รวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือว่า รพสต. นะคะ ที่ถ่ายโอนภารกิจไปองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่า อบจ. รุ่นที่ 1 ไปแล้ว โดยเป็นความร่วมมือระหว่างกรมการแพทย์แผนไทย อบจ. และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทยให้กับประเทศนะคะ โดยใช้องค์ความรู้ของแต่ละท้องถิ่นมาประยุกต์ แล้วก็เพิ่มศักยภาพบริการสุขภาพตามบริบทของพื้นที่ พัฒนาระบบการส่งต่อให้รวดเร็วไร้รอยต่อค่ะ แล้วก็จะต้องเร่งผลิตบุคลากรด้วยนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนั่นเองค่ะ